สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ข้อมูลชุด 2 ตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมีอยู่ 4 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 72 86 06 แล้วก็ 58 ทุกท่าน 72 86 06 58 ถ้าชอบแนวทางชอบตัวเลขของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ สามารถเก็งได้หมดเลย ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดยืนใบเขียวนะครับ เลขชุด 2 ตัวของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามนั้นเลยทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนใบนี้ให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 25 26 27 แล้วก็ 28 ทุกท่าน แนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์ให้มา 4 ชุด ถัดมาครับจะเป็นข้อมูลล่างของแอดลือลั่นสนั่นเมืองใบนี้ 16 ชุดกำลังดี ใครชอบใครตามก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาครับใบนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ใบนี้เหลืออยู่ 9 ชุดด้วยกัน มี 25 29 21 85 89 81 แล้วก็ 95 99 91 นะครับ แนวทางของแอดลือลั่นสนั่นเมืองเนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนะครับ เป็นข้อมูลชุดตำไทยเลขเด่นของอาจารย์ได้ 7 กับ 9 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 9 ชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ มี 19 29 59 19 29 59 ตัวชอบก็คือ 69 ข้อมูลชุด 3 ตัวด้านล่างนะครับ 3 ชุดมี 969 169 แล้วก็ 469 ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ 2 พฤษภา 67 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดสวนแตงใบเต็มนะครับ ผมได้มาก็ส่งต่อผู้ชม วันที่อยู่ด้านบนนะครับ เลขชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุดทุกท่านมี 564 195 แล้วก็ 594 ชุดที่เด่น 6 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 60 62 64 แล้วก็ 65 ส่วนชุดที่เด่น 9 นะครับ ก็จะมี 91 92 94 95 ชอบก็แคปหน้าจอไล่เรียงดูเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดวิษณุรูปแบบนี้ 2 พฤษภาคม 67 สูตรคำนวณเลขเด่นได้ 1 กับ 9 ฟัน 9 ชุด 3 ตัวได้ 519 นะครับ 2 ตัวมี 15 19 95 ชุดรองได้ 29 กับ 87 นะครับ 29 กับ 87 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 2 ตัวบนโต๊ดของอาจารย์อินทร์เทวนครนะครับ สูตรก็จะอยู่ในส่วนด้านบนมีแนวทางแต้มด้วยทุกท่าน ใครชอบสูตรก็อยู่ด้านบน สรุปผลการวิเคราะห์จาก 3 สูตรถ้าไม่มีสูตรใดผิดได้ 26 ชุดด้วยกันครับ แนวทาง 2 ตัวบนโต๊ด ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเลขตารางของศาลาพักใจ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เลขในตารางของอาจารย์มี 7 ลงไปล่างนะครับ มี 5 ขึ้นไปบน ประมาณนี้นะครับ งวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 2 พฤษภา 67 เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนสุดได้ 13 ตรงกลางได้ 025 ข้างล่างได้ 7 กับ 6 ทุกท่าน ตามนี้ครับ 130 25 76 สูตรอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ ชอบสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปเนาะ มาต่อกันที่แนวทางวิน 3 ตัวบน 8 ตัวหรือว่ามาครบ 3 ตัวบนไหมแนวทางของแอดบดินแผ่นฟ้า อาจารย์จะดีแบ่งปันให้มาแล้วใครรอใครถามหา แคปหน้าจอให้ไว สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์นั้นมาครบอยู่นะครับมี 8 มี 9 แล้วก็มี 5 กลับมาเดินต่อทุกท่านหลังจากงวดก่อนนั้นหลุดไป งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ 1 พฤษภาคม เข้าใจตรงกันนะครับ หวยออกวันที่ 2 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางงวดใหม่ใบเต็มกันทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับก็คือ 8901234 8901234 ทุกท่าน จัดไปครับครบบนแอดบนดินแผ่นฟ้า ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางของแอดศิษย์เก่าว.น.นะครับ เป็นแนวทาง 110 หน่วยบน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่ครับ หลักร้อยของอาจารย์มีเลข 5 หลัก 10 ก็มีเลข 9 ส่วนหลักหน่วยหลุดไปนะครับ ไม่มีเลข 8 ทุกท่าน ประมาณนี้นะครับ งวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 2/5/67 สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 0148 ครับ 0148 หลัก 10 ได้ 568 หลักหน่วยได้ 0259 ทุกท่าน ตามนี้ใครชอบก็แคปหน้าจอมัดรวมดึงชุดเด่นกันดู มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยของแอด mook งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลข 5 ประมาณนี้นะครับ สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ไปฝั่งทางขวา สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 89 01 2 3 4 ทุกท่าน 89 01 2 3 4 แนวทางแอด mook มาต่อกันที่แนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดคารอาจารย์บอกว่างวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้ 8923 8923 มาต่อกันที่แนวทางเด่นคู่โต๊ดบนของแอดมาลีงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้มาจริงนะครับ แนวทางมี 95 ทุกท่านที่เข้า แต่ว่าผมลงให้ไม่ทันนะครับ งวดก่อน งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา 2/5/67 เป็นคู่โต๊ดบนของอาจารย์ได้ 41 46 91 แล้วก็ 96 ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านแนวทางข้อมูลสูตรคำนวณแอดมาลี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดกลมนะครับ ใบนี้ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ในส่วนตรงนี้มี 1 4 6 7 5 มัดรวมกันแล้ว ได้ข้อมูลชุด 3 ตัวตามที่เห็นครับ 1 4 7 1 4 5 1 6 7 แล้วก็ 165 แนวทางข้อมูลของแอดกลม มาต่อกันที่แนวทางภาพปริศนาปกแดงงวดที่ผ่านมา เลขเด่นกำลังวันมีเลข 9 นะครับที่เข้าเลขชุด 2 ตัวมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยครับ มี 97 กับ 98 สองงวดหลังสุดก็แคปหน้าจอได้เรียงดูเอานะครับ ตามที่เห็นพร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา จัดไปทุกท่านใบเต็ม ตามนี้นะครับ ข้อมูลส่วนด้านบน เลขกำลังวันพฤหัสบดีได้ 531 เลขชุดอีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางภาพปริศนาปกแดง ต่อมาครับมาดูซองสักนิดหนึ่งนะครับ ใบนี้สุดยอดบนครับเลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้งวดใหม่ได้เลข1อยู่ด้านล่างสุด มาต่อกันที่แนวทางโชคลาภนะครับ เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น2ตัวงวดก่อนไม่ได้ลงให้งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้8กับ9ใบนี้แนวทางลอยบนนะครับ เลขเด่นบนตัวเดียวงวดก่อนไม่ได้ลงให้ครับ สูตรคำนวณได้เลข5งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้เลข3ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้1กับ6มาต่อกันที่แนวทางหลัก10บนนะครับ งวดใหม่ได้4กับ5ทุกท่าน ไปตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอเอาไม่ทันก็หยุดวิดีโอก่อนค่อยแคปหน้าจอทีหลัง ใบนี้เป็นแนวทางม้ามืดนะครับ เป็นข้อมูลล่างทุกท่านเลขเด่น2ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้4กับ6ถัดมาก็จะเป็นแนวทางป้าจัดให้นะครับ เลขเด่นได้เลข0เลขชุดมี80 00 70แล้วก็90ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ